สวัสดีครับผมกล้านะครับมาพูดคุยเรื่องราวฟุตบอลกันวันนี้นะฮะผมก็ รีบมาภารกิจหลายอย่างครับแล้วก็ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละครับตั้งไว้แถวๆนี้แล้วก็ถ่ายแม่งนี้เลยก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงฟุตบอลเดี๋ยววันนี้พูด2คลิปนะครับจัดให้2คลิปไปเลยชดเชยกับที่เราได้ห่างหายกันไปนานนะครับเดี๋ยวคลิปแรกพูดถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อกันหน่อยนะครับเพราะว่า ผมใส่เสื้ออินเตอร์ไมอามี่มาแหละอยากพูดถึงเรื่องแมนยูฮะก็คือเรื่องเนี่ยคือว่า ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งกองกลางของแมนยูเนี่ยมันหนักไปทางผู้เล่นเกมรุกนะครับหลายคนก็ทราบเป็นอย่างดีว่าเมสันเมาท์เข้ามามีบรูโน่ เฟอร์นันเดสแถมทางตัวเทนฮากเองก็เน้นนะฮะต้องการที่จะสร้างทีมเพิ่มด้วยการเอาตั้งแต่คนเดิมกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเช่น ซานโชนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอันโตนี่เองซึ่งตำแหน่งที่เคยพูดไปเมื่อกี้ที่แล้วเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าแบ่งแล้วว่าจะจัดกันยังไงเช่นทางฝั่งซ้ายเนี่ยมาคัสแรดฟอร์ดก็จองแล้วนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยคาดว่าเป็นบรูโน่ก็ต้องดูว่าเมสันเมาท์เนี่ยจะต้องไปยืนขวาหรือว่าจะต้องยืนคู่กันตรงกลางเป็น 4-1-4-1 นะครับแต่ก็มีอีก choice ครับคือถ้าเกิดอยากจะให้ระบบกองกลางเป็นแบบเดิมแมนยูยังจำเป็นต้องหากองกลางสไตล์แบบ holding midfield เพิ่มอีกคนหนึ่งหรือว่าอารมณ์แบบเป็นกองกลางตัวกลางอ่ะมาช่วยเชื่อมเกมอีกคนหนึ่งนะครับแล้วค่อย สับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นเกมรุกเอาก็ตรงนี้ครับพอได้ราสมุสฮอยลุนมาได้อังเดรโอนาน่ามาเมสันเมาส์เนี่ยถ้าเกิดได้กองกลางมาสักคนหนึ่งก็จะจบนะครับซึ่งก็มีข่าวว่าทาบทามไปที่โซฟียาน อัมราบัตเป็นกองกลางของฟิออเรนติน่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมีกระแสว่าอาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดแมนยูปล่อยนักเตะบางคนในทีมได้ซึ่งคนที่จะปล่อยก็มีทั้งเฟร็ดนะฮะทั้งสกอตแม็กโทมิเน่ทั้งดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่งถ้าเกิดปล่อย2ใน3คนเนี้ยก็จะพอมีเม็ดเงินไปซื้อแล้วนะครับก็เชื่อว่าซึ่งตัวอัมราบัตเองก็สนใจในการย้ายมาเล่นในอังกฤษนะครับก็ถ้าเกิด ตัวอัมราบัตเนี่ยสามารถที่จะยืนตำแหน่ง เป็นคู่กับทางคาเซมิโร่ได้จริงเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะลงตัวในรูปแบบการทำทีมแบบเทนฮากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาจะสามารถยืนเป็นกองกลาง 4-2-3-1 ได้เลยนะครับแถมก็สามารถยืนฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับเพราะว่าจะเห็นในการทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขาก็ยืน มินเมมาทางฝั่งซ้ายอยู่บ้างบางครั้งนะครับเป็นกลางคู่แล้วก็มีผู้เล่นเป็น number 10 อีกคนหนึ่งขึ้นไปตอนเล่นทีมชาติโมร็อกโกในบอลโลกนะส่วนในสโมสรผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะก็คิดว่าน่าจะสามารถ adapt สามารถยืนสับเปลี่ยนได้หรือบางทีเอาคาเซมิโร่ยืนฝั่งซ้ายก็ได้แล้วก็ให้อัมราบัตมาฝั่งขวานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้กองกลางลงตัวมากขึ้นแต่ก็จะมีข้ออีกหนึ่งข้อคืออ้าวพอกองกลางเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแต่ตำแหน่ง ผู้เล่นเกมรุกเนี่ยมันต้องถอดคนบางคนไปนั่งสำรองนะครับก็ตอนนี้มีลุ้นเลยว่าใครจะโดนสำรองบ้างซึ่งตอนนี้ตัวเทนฮากก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับทางซานโชว่าเฮ้ยถ้ามึงอยากกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยมึงจำเป็นต้องโชว์ฟอร์มหน่อยนะครับก็คำพูดในวันนี้อารมณ์เหมือนว่าอาจจะจับซานโชสำรองไปก่อนแล้วค่อยให้รอเคนฟอร์มเก่งส่วนมาคัสแรชฟอร์ดก่อนอันนี้ตัวเทนฮากบอกแล้วว่าจะให้เขาเล่นริมเส้นนะครับเพราะว่าหากองหน้าคนใหม่อยู่แล้วก็ได้มาแล้วคือราสมุสฮอยลุนเนี่ยก็น่าจะเป็นตำแหน่งหลักของมาคัสแรชฟอร์ดแล้วคือฝั่งซ้ายแถมคงไม่น่าจะจ้าง แรชฟอร์ด 375,000 ปอนด์เพื่อมานั่งสำรองครับก็คงจะเป็นตัวหลักไปเลยนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยบรูโน่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาเป็นตำแหน่งกัปตันทีมด้วยครับต้องลงสนามอยู่แล้วก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดการมาของอัมราบัตน่าจะทำให้ทีมลงตัวมากขึ้นและมี shape ในการปรับเปลี่ยนมากขึ้นเช่นจะเป็น 4-1-4-1 เป็น 4-2-3-1 หรือเป็น 4-3-3 ก็ยังได้ในเวลาที่ต้องการประตูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดันมาคัสแรชฟอร์ดขึ้นไปเป็นปีกข้างบนเลยดันอันโตนี่ขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นหรือว่าดันเมาส์ก็ได้ครับเป็น3กับตัวบนเป็นเมาส์เป็นแรชฟอร์ดแล้วก็เป็นฮอยลุนก็จะทำให้กองกลางมี shape ที่ดีขึ้นถ้าเกิดใช้เป็นบรูโน่ใช้เป็นอัมราบัตแล้วก็ใช้เป็นคาเซมิโร่นะครับก็ขออย่างเดียวว่าคาเซมิโร่มึงอย่าโดนใบแดงบ่อยนะฮะมึงอย่าเจ็บบ่อยนะครับไม่งั้นก็อันตรายแน่นะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แน่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับการได้ตัว โซฟียาน อัมราบัตอยู่ที่ว่าจะปล่อยไหมจะปล่อยเท่าไหร่แล้วจะนำมาใช้ได้จริงไหมนะครับก็ยังต้อง รอดูต่อไปแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดได้ปิดมาที่อัมราบัตเนี่ยแมนยูไม่น่าซื้อใครแล้วครับเพราะว่าตังค์หมดแล้ว2 คน 2-3 คนใช้ไป200กว่าล้านแล้วครับ <laughs> แล้วก็ยังมีที่ทาบเกี่ยวมาจากปีที่แล้วเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเนี่ย400กว่าล้านที่เทนฮากใช้ไปแต่ยังได้ความสำเร็จแค่อย่างเดียวก็คือได้แชมป์ FA คัพมาอย่างเดียวนะครับขออภัยแชมป์ลีกคัพอย่างเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงอีกคลิปจะพูดถึงเรื่องของไอ้นี่หน่อยกัปตันทีมลิเวอร์พูลครับล่าสุดนั้นคนที่มาทดแทนเฮนเดอร์สันเป็นฟอร์กิลฟันไดเดี๋ยวคลิปต่อไปว่ากันครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่แถวอุดมสุขนะครับบรรยากาศเท่ๆคน cool ๆเขามาวิ่งกันนะฮะผมก็เดี๋ยวมาจัดมั่งนะฮะแต่ระหว่างนี้ก็พักก่อนครับผมสวัสดีครับ